พระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงการปรากฏของพระตถาคต มีได้ยากในโลก กล่าวในพระสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุคคลเอก บ่มีไผซ้ำสอง มีได้ยากในโลก ผู้ใดล่ะเป็นบุคคลเอก ตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง เป็นบุคคลเอกที่บ่มีไผซ้ำสองนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุคคลเอกนี้แล มีได้ยากในโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้น จึงเกิดมีของน่าอัศจรรย์ บ่เคยมีสี่อย่างนี้ปรากฏขึ้น สี่อย่างนี้อิหยังล่ะ ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในกามคุณ ยินดีในกามคุณ บันเทิงอยู่ในกามคุณ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่บ่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์บ่เคยมีอย่างที่หนึ่ง มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายพอใจในการถือโต ยินดีในการถือโต บันเทิงอยู่ในการถือโต ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่ กำจัดการถือโต ประชาชนเหล่านั้น ก็ฟัง เงี่ยหูฟังตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์บ่เคยมีอย่างที่สอง มีขึ้นมาเพราะการเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายพอใจในความวุ่นวายบ่สงบ ยินดีในความวุ่นวายบ่สงบ บันเทิงอยู่ในความวุ่นวายบ่สงบ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ ประชาชนเหล่านั้น ก็ฟังเงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์บ่เคยมีอย่างที่สาม มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของ ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายประกอบอยู่ด้วยอวิชชา เป็นคนบอด ถือความมืดครอบงำเอาแล้ว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดอวิชชา ประชาชนนั้นก็เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ บ่เคยมีอย่างที่สี่ มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ มีในอีกพระสูตรหนึ่ง ที่กล่าวไว้เกี่ยวกับ การปรากฏของพระตถาคตมียากในโลก ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสมมุติว่า มหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้ มีน้ำท่วมทั่วถึงกันอันเดียวกันทั้งเบิด บุรุษคนหนึ่ง ถิ่มแอกซึ่งมีหูเจาะไว้เพียงหูเดียว ลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันออกพัดลอยไป ทางทิศตะวันตก ลมตะวันตกพัดลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้ พัดให้ลอยไปทางทิศเหนือ อยู่จั่งซี้ ในน้ำนั้น มีเต่าโตหนึ่งตาบอด ล่วงไป100 ปี มันจั่งสิผุดขึ้นมาจักเทื่อหนึ่ง จักเทื่อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย สิสำคัญข้อความนี้ว่าจั่งใด สิเป็นไปได้บ่ ที่เต่าตาบอด100 ปี จั่งสิผุดขึ้นมาจักเทื่อหนึ่งนั้น สิพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเพียงรูเดียวในแอกไม้ไผ่นั้น ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าค่ะ ที่เต่าตาบอดนั้น100 ปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียว สิพึงยื่นคอเข้าไปในรู ซึ่งมีรูเพียงรูเดียวในแอกนั้น ภิกษุทั้งหลาย ยากที่สิเป็นไปได้ ฉันเดียวกันที่ผู้ใดผู้ใดสิพึงได้ความเป็นมนุษย์ ยากที่สิเป็นไปได้ ฉันเดียวกัน ที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะสิเกิดขึ้นในโลก ยากที่เป็นไปได้ ฉันเดียวกัน ที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว สิรุ่งเรืองไปทั่วโลก ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าบัดนี้ ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว พระธรรมวินัย อันตถาคตประกาศแล้ว ก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ในกรณีนี้ พวกเธอ พึงกระทำโยคะกรรม เพื่อให้ฮู้ว่า นี่ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่ความดับแห่งทุกข์ นี่หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด คิดว่ายากบ่ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้แสนยาก ก็เท่าเพียงกับพระพุทธเจ้าคือกัน ที่สิบังเกิดมาสอนธรรมกับมนุษย์ มีกล่าวในพระสูตรหนึ่งสั้นๆ เพิ่นได้กล่าวว่า อยู่ในโลกธาตุหนึ่งนี้ มีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น เพิ่นกล่าวกับพระอานนท์ว่า อานนท์ ภิกษุผู้ฉลาดในฐานะและอฐานะนั้น ย่อมฮู้ว่า ข้อนี้บ่แม่นฐานะ ข้อนี้บ่แม่นโอกาสที่สิมี คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียว สิมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะสององค์เกิดขึ้นพร้อมกัน บ่ก่อนบ่หลังกัน นั่นบ่แม่นฐานะที่สิมีได้ ส่วนฐานะอันมีได้นั้น คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียว มีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะองค์เดียวเกิดขึ้นนั่นเป็นฐานะที่มีได้